สวัสดีครับ พบกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ และแจ้งเตือนกับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกท่านนะครับ ปัจจุบันได้มีกลุ่มพวกมิจฉาชีพ ได้กระทำการละเมิดสิทธิใช้ไฟฟ้า ทั้งการลักลอบต่อไฟตรง การดัดแปลงมิเตอร์ การขโมยสายไฟ หรืออุปกรณ์อื่นใดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา หากพบผู้กระทำผิด กรุณาโทรแจ้ง หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะครับ ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย